กลิ่นสยาม อี พี นี้เป็นตอนสุดท้ายของวังหน้าที่เราพามาชมกันยาวๆ สี่ ตอนรวดนะคะ แบบตัดทิ้งก็เสียดาย สำหรับ อี พี นี้เรามาต่อกันที่หมู่พระวิมานค่ะ หมู่พระวิมานเป็นหมู่พระที่นั่งหลายองค์ประกอบกัน สันนิษฐานว่าทำตามคติที่เคยมีมาแต่กรุงศรีอยุธยาที่ว่าการสร้างที่ประทับของพระราชาธิบดีนั้นควรมีพระมณเฑียรสามหลัง ใช้เป็นที่เสด็จประทับในฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว แต่ได้ลดส่วนลงมาเป็นการสร้างเป็นเพียงหมู่พระวิมานที่ประกอบด้วยพระวิมานสามหลังต่อกัน ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการ วัตถุสิ่งของต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวังหน้าโดยเฉพาะ
ดูนะโอ้โห อลังการมาก วาร์ปเข้ามาจนถึงตรงนี้เลยค่ะตรงนี้ก็คือ
ครับผม ท้องพระโรงนะครับพอเป็นท้องพระโรงปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีที่ประทับออกว่าราชการใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือพระแท่นบวรเศวตฉัตรนะครับก็คือเป็นพระแท่นที่ประทับนะครับเวลาออกว่าราชการของพระมหาอุปราชในอดีตนะครับแต่ขององค์นี้เนี่ยจะเป็นของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งที่เรารู้ว่าเป็นของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยตรงกระดานพิงด้านหลังนะครับเห็นไหมครับว่าจะมีรูปปิ่นบนพานทองสองชั้นนั่นเองครับ
อืม อ่าค่ะ อ๋ออันนั้นคือสัญลักษณ์ของปิ่นอ๋อ
รูปปิ่น ใช่ครับก็เป็นสัญลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับ
อ๋อก็เลยชัดเจนเลยว่าเป็นของใคร
แต่เดิมใช่ครับ อันนึงที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการซ้อนไม้นะครับเห็นไหมว่า
อ่า
จะมีการฉลุลายผู้ลายดอกพุตานเนี่ยนะครับให้มันโปร่งนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยใช้กระจกเนี่ยซับเอาไว้เลยทำให้เกิดมิตินะครับและความงดงามมากขึ้น
อืม
ซึ่งนอกจากพระแท่นบวรเศวตฉัตรแล้วอะครับเรายังมีอีกองค์นึงที่สำคัญมากอยู่ทางด้านหลัง
มาดูค่ะ
นะครับ
นี่
ให้ลองช่วยกันจำไว้หน่อยเห็นนะครับมีสองชั้นมีรูป
มีสองชั้น
ครุฑกับรูปเทวดา
อ่าเป็นครุฑแล้วก็เป็นเทวดาเลย
นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน อันนี้นะครับเรียกว่า พระที่นั่งบุษบกเกรินนะครับ
อ๋อค่ะ
ที่เรียกว่าเกรินบุษบกเกรินก็คือจริงบุษบกก็คือคือตัวที่ประทับที่มีหลังคาแบบนี้นะครับใช่แต่ที่เรียกว่าเกรินเนี่ยก็คือจะมีตัวกระหนกท้ายเกรินที่ยื่นออกมาด้านข้างนะครับ
ที่มีเสาหลังคา อ่า ค่ะ
หากเป็นของวังหลวงเราจะเรียกว่าบุษบกมาลา ส่วนคติความหมายเห็นไหมครับว่าเราจะเห็นว่าถ้าเกิดถามว่างานช่างแบบงานช่างวังหน้าจริงๆเนี่ยอันนี้น่าจะตอบได้ชัดชัดนะครับก็คือเป็นงานของช่างวังหน้าในรุ่นรัชกาลที่หนึ่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ถ้าเราลองดูเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า ลวดลายต่างๆนะครับรวมถึงตัวกระหนกที่กระหนกท้ายเกรินเนี่ยจะมีการแกะสลักได้พริ้วไหวมากนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานไม้ชั้นสูงมากส่วนคติเมื่อกี้ติดเอาไว้เห็นไหมครับเมื่อกี้มีเทวดามีครุฑใช่ไหมครับนี่มีเพิ่มอีกชั้นนี่เป็นยักษ์ใช่ฉะนั้นก็เหมือนเปรียบเสมือนกับคติของไตรภูมินั่นเองครับ
ค่ะ แล้วมียักษ์ อ่าไตรภูมิ
ก็คืออาจจะเป็นเขาพระสุเมรุนะครับที่เชิงเขาเป็นที่อยู่ของพวกยักษ์ต่างๆในวิมานฉิมพลีตรงท้องฟ้าก็เป็นที่อยู่ของพวกครุฑนะครับเหนือขึ้นไปก็เป็นเทวดาดังนั้นเนี่ยพระมหาอุปราชที่ประทับก็เหมือนเทวดาที่อยู่บนเขาพระสุเมรุนั่นเองนะครับอันนี้แหละครับก็คือคติความหมายที่ถูกสอดแทรกเอาไว้ในงานช่างไทย
ค่ะ
จริงๆห้องเนี้ยคือเกี่ยวกับวังหน้าเป็นเครื่องใช้วังหน้า
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอ
ห้อง้นี้จริงต้องเรียกว่าห้องมุกกระสันนะครับก็คือเป็นส่วนที่เชื่อมระหว่างพระวิมานที่ประทับกับตัวท้องพระโรงพระนั่งอิสราวินิจฉัยนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราใช้จัดแสดงเรื่องของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
อ่า
ก็มีวัตถุต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระองค์นะครับเราอาจจะเห็นว่ามีพระเก้าอี้พับนะครับของวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งที่เราเชื่อกันว่าพระองค์ท่านใช้ในรัชกาลสงครามนะครับกลองอินทเพรีนะครับคือกลองที่ตีให้สัญญาณเวลายกทัพนะครับของกองทัพในสมัยการที่สามใช่ครับตัวอย่างองค์นี้ก็คือพระที่นั่งพุทธตาลวังหน้านะครับก็จะเป็นพระราชยานนะครับนอกจากใช้เป็นพระราชยานก็อาจจะใช้เป็นตัวพระแท่นที่ประทับได้ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นของที่
ค่ะ อืมออกศึก ค่ะ
รัชกาลที่สี่เนี่ยพระราชทานให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการเฉลิมพระยศนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องประกอบยศของตำแหน่งสยามกุฎราชกุมารสืบมาจนถึงปัจจุบันด้วยใช่
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ครับผม
นี่ อุ้ยขนาดนี้ยังสวยเลย นี่คือ ต้นแบบของเก้าอี้ เก้าอี้แคมป์
จริงมีแต่โบราณแล้วครับเขาบอกว่า เวลาพระมหากษัตริย์เสด็จไปที่ไหนเนี่ยนะครับยืนนานๆท่านอาจจะเมื่อยใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดตัวเจ้าพนักงานเนี่ยหาแท่นที่ประทับให้ไม่ได้เขาก็จะเอาเก้าอี้เนี่ยนะครับจึงสามารถพับแล้วก็ตามไปได้ด้วยเนี่ยมากางแล้วก็ทอดถวายเอาไว้นะครับ
อืม ค่ะ
เลยเชื่อกันว่านอกจากจะใช้ตามเสด็จที่ต่างๆแล้วเนี่ยเวลาไปราชการทัพก็น่าจะใช้พระเก้าอี้แบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับพอพูดถึงกรมราชบวรที่เกี่ยวข้องกับการสงครามฉะนั้นเนี่ยก็ต้องส่วนใหญ่ก็มักจะพูดถึงเรื่องของพระเก้าอี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ด้วยครับ
อ่า อ๋อก็คือนี่คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเนี่ยจะมีพระเก้าอี้แบบนี้อยู่สององค์นะครับ
ค่ะ
ถ้าของวังหน้าเนี่ยจะแกะสลักเป็นพวกเหมือนลายสิงห์ลายอะไรเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของวังหลวง
ค่ะ วังหลวง
นะครับของการที่หนึ่งเนี่ยจะแกะเป็นลายมังกร อันนี้คือบานประตูของพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยครับก็เป็นบานประตูของท้องพระโรงนะครับก็จะมีวาดภาพนอกจากพวกสัตว์หิมพานต์สัตว์มงคลต่างๆแล้วนะครับบานประตูคู่กลางด้านหน้าเนี่ยนะครับจะวาดเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของปลาหลีฮื้อกระโดดข้ามประตูมังกรนะครับแม่น้ำเหลืองนะครับจะมีปลาหลีฮื้อปลาชนิดหนึ่งนะครับเขาก็จะว่ายทวนน้ำไปเพื่อให้ถึงประตูนี้เขาบอกถ้าเกิดปลาเนี่ยกระโดดข้ามประตูนี้ได้นะครับก็จะกลายเป็นมังกรฉะนั้นมันพูดถึงเรื่องของความเพียรพยายามครับบางทีเนี่ยระหว่างตัวเรื่องเล่าเนี่ยเขาบอกว่าระหว่างที่พอว่ายไปเนี่ยบางทีก็แบบปลาบางตัวเนี่ยก็ถอดใจนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีมังกรเห็นข้างบนไหมครับมีมังกรตัวใหญ่อยู่ตัวนึงเนี่ยอันนั้นเนี่ยคือปลาหลีฮื้อที่เคยกระโดดข้ามผ่านมาแล้วเนี่ยมาให้กำลังใจแล้วก็มาบอกว่าให้สู้พยายามเพียรพยายามต่อไปนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์จากปลากลายเป็นมังกร
ค่ะ อา ปลาธรรมดา
เห็นไหมครับนี่มีหางเป็นปลาแต่หัวเริ่มเป็นมังกรแล้วแต่ก็ยังมีตัวมีครีบอยู่แล้วส่วนอันข้างบนเนี่ยครับก็คือแปลงร่างกลายเป็นมังกรจริงๆแล้ว
ปลามังกร ค่ะ เป็นมังกรตัวน้อย
ใช่
อา
ซึ่งไอ้เขาต้องต้องต้องแยกกันนะครับอย่างที่บอกว่าอันบนสุดคือมังกรที่เคยกระโดดข้ามไปแล้วมาให้กำลังใจ
เดินออกมาด้านหน้าหมู่พระวิมาน มีพระที่นั่งอยู่หนึ่งองค์ คุณฝอบอกว่าพิเศษกว่าพระที่นั่งองค์อื่นๆในบริเวณวังหน้า เรียกว่าพระที่นั่งมังคลาภิเษก เป็นพระที่นั่งที่มีลักษณะโถง บางครั้งอาจจะเรียกว่าพระที่นั่งเย็น ซึ่งแต่เดิมจะมีอยู่สององค์ อีกองค์คือพระที่นั่งเอกอลงกต แต่ปัจจุบันคงเหลือแต่พระที่นั่งมังคลาภิเษก ส่วนพระที่นั่งเอกอลงกตนั้นได้รื้อลงแล้ว เนื่องจากชำรุดเสียหายมาก
นอกจากรัชกาลที่สี่เนี่ยจะมีการโปรดให้สร้างปราสาทขึ้นเป็นครั้งแรกของวังหน้าแล้วนะครับ
อืม
สถาปัตยกรรมในช่วงเวลานี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ
จากเดิมถ้าเป็นงานช่างของวังหน้าเนี่ยจะต้องมุงด้วยกระเบื้องดินเผาไม่เคลือบสีนะครับแต่ทีนี้
ไม่เคลือบสีอืม
พระนั่งองค์นี้นะครับมีการมุงกระเบื้องเคลือบสลับสีนะครับ
อา
นะครับแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยลองสังเกตดูเห็นไหมครับว่าเครื่องลำยองไอตัวกรอบหน้าบันเนี่ย
ค่ะ
มีนาคสะดุ้งด้วยซึ่งจะต่างจากตัวงานสถาปัตยกรรมวังหน้า
นาคสะดุ้งอา ค่ะ
รุ่นก่อนที่จะเป็นแค่ลงมาตรงๆเฉยๆนั่นเองครับอันนี้ก็คือจุดที่เห็นความแตกต่างของ
เรียบลงมาอาค่ะ อา
ฐานานุศักดิ์ของงานช่างในช่วงรัชกาลที่สี่
ศิลปกรรม ซึ่งจริง ๆแล้วเนี่ย
ครับ
กา กระเบื้องสีกับนาคสะดุ้งเนี่ยเป็นศิลปะของวังหลวง
ใช่ครับ
อา ซึ่งแต่วันนี้อยู่ในวังหน้า อา
ครับ เพราะว่าก็คือ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระอิสริยศเทียบเท่ากับพระมหากษัตริย์องค์ที่สองแต่ต้องมี
ค่ะ
มีหมายเหตุไปนิดนึงก่อนว่าอาคารบางหลังในนี้ถ้าเกิดถามว่าทำไมถึงมีนาคสะดุ้งได้แต่นอกจากนี้ต้องตอบก่อนครับว่าเดิมเป็นของจากวังหลวงเราย้ายมา
อ๋อ
เราจะมีอาคารอีกสามหลังนะครับก็คือศาลาลงสงฆ์นะครับอันนี้ย้ายมาจากพระราชวังสนามจันทร์ที่นครปฐม
ค่ะ
เรามีพระตำหนักแดงอันนั้นย้ายมาจากพระราชวังหลวงนะครับแล้วก็ไปอยู่พระราชวังเดิมธนบุรีใช่ไหมครับแล้วก็ย้ายมาที่นี่ในภายหลังหรือศาลาสำราญมุขมาศนะครับซึ่งย้ายมาจากพระราชวังดุสิตอันนี้ก็มีนาคสะดุ้งเหมือนกันเพราะทั้งสามหลังเป็นของวังหลวง
ค่ะ วังหลวงแต่ย้ายมาจัดแสดงอยู่ที่นี่
ใช่
โอเค พี่เอ็ดขาครบไหมคะ
นี่ มารับหน้าที่กลางแดดแทนหน่อยนึงเพราะมัวแต่ไปเดินเที่ยวมา
<laughs>
ค่ะ
สุดท้ายที่นี่พี่ฝอเล่าให้ฟังแล้วเรียบร้อยนะครับฝออยากเชิญชวน
ครับ ครับผม ครับผม
ท่านผู้ชมที่จะมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครแห่งนี้นะครับมาได้ยังไงเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ได้ครับ ได้ครับ
ที่นำเสนอวันนี้ก็ยังไม่หมดนะ
ได้ครับ ยังมีอีกเยอะครับมีอีกเยอะมากเลยครับ
เชิญเลยครับ ครับ
สำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับเราเปิดทำการทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับผม
ค่ะ
ทุกท่านก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ครับผม
มันก็จะยังมีห้องแบบเครื่องถ้วยหรือว่าอีกหลายอย่าง
อ่า
ใครชอบความ
มีตั้งแต่งานประณีตศิลป์นะครับในหมู่พระวิมานก็มีงานประณีตศิลป์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก
อ่า
เครื่องงานประดับมุกนะครับหรืองานพวกผ้า
ค่ะ
สังคีตก็มี
การแต่งกายนุ่งนุ่งห่มก็มีนะครับงานไม้จำหลักหรือเกิดท่านใดสนใจเรื่องประวัติศาสตร์โบราณคดีแล้วก็มีอาคารมหาสุรสิงหนาถและอาคารประภาพิพิธภัณฑ์อีกสองตึกใหญ่นะครับสามารถชมงานโบราณคดีในสมัยต่างๆได้ครับ
อ่า อ๋อ คือจุใจเลยก็คือสมองแน่นเลยกลับมาทีเดียว
ใช่ครับ ครับผม
วันเดียวเที่ยวไม่หมด
ใช่ครับ
นะต้องมาอย่างน้อยสองวัน
สองวันอาจจะยังไม่หมดนะเมื่อยก่อน
อ๋อใช่อย่างวันนี้เราก็เมื่อยแล้ว
<laughs> กว้างมาก
เนาะเอาละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
กลิ่นสยามวันนี้เราก็ตามกลิ่นกันมาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ฝอนะครับยุทธนาวรากรนะครับพันธลักษณ์ชำนาญการประจำพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลแน่นๆให้เรานะคะ
ด้วยความยินดีครับ ครับผม
แน่นจนตัวจูนแน่นไปหมดแล้ว
ไม่ใช่สมองสมองสมองก็สมองก็ขอบคุณมากสำหรับกลิ่นกลิ่นสยาม
อ๋อ ครับ อืม
อี พี ต่อไปหรือว่า เทปถัดไปจะเป็นเรื่องราวอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน
ต้องต้องมาดูเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับติดตามกลิ่นสยามครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ